หมอของขวัญเคลื่อนไหวแรงมากๆเลยนะครับทุกท่านหลังจากที่ศาลได้พิพากษาคดีแตงโมนะครับในช่วงวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผมก็ว่าจะอัปเดตหลายวันแล้วแหละก็ไม่ได้พูดสักทีนะครับจำกันได้ไหมครับผม คุณหมอของขวัญ ที่เคยมีประเด็นเรื่องของโดนขู่นะครับตั้งแต่ปี 6566 นะครับผม ตั้งแต่คดีเกิดขึ้นใหม่ๆคุณหมอก็ออกมาเคลื่อนไหวนะออกมาโต้นะครับออกมาแย้งออกมาเห็นต่างนะครับผมโอ้ ออกมาแบบ จนดังอ่ะนะครับผมช่วงนั้นกระแสแรงมากหมอของขวัญ แล้วก็ หลังจากนั้นก็หายเงียบเลยนะหลังจากที่แบบโดนขู่นี่แหละนะครับผม ก็เงียบไปเลย ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่คุณหมอแกก็แบบว่า พูดหลายๆคดีนะหลายๆประเด็นอะไรเงี้ยดราม่าอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแกโพสต์อยู่เรื่อยๆ นะครับแล้วล่าสุดนี้ โพสต์ว่า ถ้าศาลปล่อยผ่าน คงต้องภาวนาให้ยมบาลอย่าละเลย นี่ครับผมโพสต์ประโยคนี้มา ก็ไม่รู้นะว่าจะเกี่ยวกับ คดีแตงโมหรือเปล่าแต่นะครับผมต้องบอกนี้ว่า มันมีเพจอื่นๆที่มีการเชื่อมโยง นะครับก็เห็นมีหลายคนแชร์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อมโยงว่า น่าจะเป็นคดีแตงโมนะครับส่วนผมไม่ยืนยันนะว่าใช่หรือไม่ใช่นะเพราะว่าคุณหมอของขวัญแกไม่ได้เอ่ยชื่อ ต้องบอกแบบนี้ นะครับแต่ว่าในเมื่อว่าชาวเน็ตเขาโยงนะครับผมแล้วก็เพจดัง นะครับได้มีการโยงพี่น้องประชาชนก็ลองคิดดูด้วยว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับผมก็เอามานำเสนอให้ได้ดูเพราะว่ามันตรงกับวันที่ 23 นะครับ คุณหมอเก็บว่าวันที่ 23เดี๋ยวให้ฟังเสียงที่ว่าโดนขู่ก่อนแล้วกันนะ
ฮัลโหลค่ะ
โหลหมอของขวัญใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฮัลโหล
อืม ถ้าหมอไม่อยากเดือดร้อนนะ หยุดยุ่งกับคดี
คุณเป็นใครคะ แล้วคดีอะไร เรื่องอะไรหมอไปยุ่งเรื่องอะไรคะ แล้วคุณ
เอาเป็นว่าผมพูดแค่นี้ เพราะว่าผมพูดแค่นี้ ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ ในคดีแล้วกันผมเตือนแล้วนะ
นี่หมอยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ คือคุณคิดจะขู่คือคุณเป็นใครคะ
อ่ะโอเคเป็นยังไงครับหลังจากที่ฟังเสียง 37-38 วินาทีนะครับ สั้นๆ เสียงก็มันก็ดูคุ้นนะแต่ก็นึกไม่ออกว่าใครนะครับผม เสียงก็ดูคุ้นอยู่ นะก็ถูกปล่อยคลิปถูกปล่อยมานานแล้วนะ แล้วล่าสุดนี้ลุงอาจก็เหมือนจะแบบเหมือนจะโดนขู่ด้วยนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะยังไงแน่นะ พอลุงอาจแกโดนขู่ปุ๊บแกก็ดูแบบ soft ลงนะ ดู soft ลงเยอะอยู่นะหรือยังไงทุกท่านคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะ แต่ทางอาจารย์ปานเทพ แกก็บอกว่า ยังไงก็แบบเต็มที่อยู่แล้วนะครับซึ่งไม่เกี่ยวอยู่ในภายใต้กฎหมายเดียวกัน นะครับเสียงฝนนะครับเมื่อสักครู่นี้ นะก็เดี๋ยวทีนี้พาไปดู คอมเมนต์กันสักหน่อยเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคอมเมนต์เดี๋ยวผมให้ดูเพจนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ คือเพจพศเนี่ยนะครับผมเขาโพสต์มานะครับ เขาก็เอา คำพูดของคุณหมอของขวัญนี่แหละทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ใส่รูปทางคุณแซนแล้วก็คุณกระติกเข้าไป นะครับ แต่ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าผมไม่ยืนยันเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณหมอแกโพสต์หรือเปล่าแต่มันฮาดีนะมันเป็นที่ฮือฮาครับทุกท่าน ฮือฮาตรงไหน ไอ้ตรงโพสต์ไม่เท่าไหร่ใช่ปะแต่คอมเมนต์ขยี้ตรงใต้โพสต์ตัวเองนะครับโอ้โห บอกเลยว่า <laughs> อย่ามั่นหน้า แรงด่าของคนทั้งประเทศ ส่งผลแน่นอนแม้ว่าจะมองเห็นหรือไม่เห็น จะเร็วหรือช้า คนก็ยังตามเข้าไปอ่านอีกนะไปคอมเมนต์เชียร์อีกนะครับ ฝากด้วยค่ะท่านยมนี่ แสดงว่าถ้าเกี่ยวกับคดีแตงโมคุณหมอของแกก็มีความเชื่อแบบสุดๆเลยนะ เกี่ยวกับคดีแตงโมว่าแตงโมไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับแล้วก็เกิด เรื่องบางอย่างขึ้นจะเป็นฆาตกรรมหรือเปล่า นะครับอำพรางหรือไม่ นะครับ พี่น้องประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะครับผมแต่เราไม่ไปกล่าวว่าร้ายใครนะว่าใครทำใครไม่ทำ นะครับตอนนี้ก็รอ DSI ทำหน้าที่ นะครับที่จะพิสูจน์ ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นต่อให้แบบว่าไม่จับ คนที่กระทำกับพี่แตงโมได้เนี่ยแต่อย่างน้อยๆให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยตรงไปตรงมาหรือเปล่า นะครับเจ้าหน้าที่ที่ทำนะครับผมคดีเนี้ย นะครับชัดเจนไหมตรงไปตรงมาไหมมีการบิดเบี้ยวบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่านะครับ DSI เขาจะพิสูจน์ให้เรา เราก็ต้องรอนะครับทุกท่านนะตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งไป ต่อว่าต่อขานเขานะฮะ นี่ เป็นไง ทุกท่านต้องฝากท่านยมแล้วนะ ถ้าพูดถึงเรื่องท่านยมนี่ผมนึกถึงอยู่คนเดียว ใครเอ่ยให้ทาย เม้นมาก่อน ให้ทายให้ทายให้ทาย นะครับให้ทายไว้แล้วเม้นไว้นะเดี๋ยวเฉลย นะครับ ก็ คุณรองแกเป็นคนที่มีความรู้นะครับผมก็อยากให้แบบออกมาวิเคราะห์อีกหน่อยก็ดีนะ แต่แกคงไม่ผมว่าแกคงไม่ยุ่งเลยแหละดูแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าไป เดี๋ยวจะหาว่าเตือนแล้วไม่ฟังนึกออกไหม นะครับเพราะว่าแกก็แบบ ตรงๆอะนะครับแชร์ตรงๆแต่รู้สึกว่าแกจะแบบ จะทางแบบว่า จะโต้กับทางคุณแซนได้ดีนะ ถ้าเกิดว่าแกอยู่นะ เป็นมวยสูสีก็ว่าได้ ถ้าคุณหมออยู่นะผมว่า แบบว่าออกมาโต้กับคุณแซนแล้วผมว่าคุณหมอของขวัญนี่สุดยอดเลยนะครับมวยถูกคู่อ่ะ นะครับ ส่วนเพจที่เขาไปแชร์กันนี่นะครับผมเขาก็ โอ้ย ยอด คนดูก็เยอะอยู่นะคนแชร์ก็เยอะคนคอมเมนต์ก็ยังเยอะ นะครับ ก็บอกว่าแล้วนะ นี่ โอ้โหคอมเมนต์นี่ฉ่ำเลยนะแทบไม่อยากจะอ่านนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ให้กำลังใจ นะครับ แล้วก็ ขำๆกัน นะ ช่วงนี้นะครับต้องบอกว่า มันก็ ยังไม่มีอะไรที่แบบออกมาใหม่อีกนะครับผมหลังจากที่คำพิพากษาออกมานะแต่ว่า ใครท่านใดที่ยังไม่อ่านผมแนะนำให้ไปอ่านนะเขาก็ไปโหลดเอาในตอนนี้ผมว่าใน Google ก็เยอะเลยแหละพิมพ์ก็ไปเลยว่าคำพิพากษาของศาล นะเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาเองว่าใครโพสต์บ้าง เราก็ไปโหลดมาอ่านดูนะครับ นอกจากที่แบบช่องต่างๆนำเสนอซึ่งผมเนี่ยยังอ่านไม่จบเลยนะ เพราะว่ามันเยอะไปอ่านแต่ตอนท้ายกับช่วงแรกๆ20หน้าแรกกับ40 กว่าหน้าที่44อ่ะไปถึง49แล้วก็20กว่านะครับผมก็คือหน้า1ถึงหน้าที่20กว่าแต่ช่วงหน้าที่30กว่า ไปถึง40ยังไม่ได้อ่านเลย นะครับเพราะตอนนี้ก็ยุ่งๆอยู่ก็ไม่มีเวลาด้วยแต่ผมก็จะไปอ่านย้อนหลังแต่ฝากพี่น้องประชาชนแบบลองไปอ่านดูนะครับจะได้ทำความเข้าใจกับ สำนวนของเจ้าหน้าที่นะครับผมของตำรวจที่ทำคดีนี้ นะครับก็มันก็แปลกดีนะ มันเห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับกับกระบวนการยุติธรรม นั่นแหละ ผมก็ รออย่างเดียวนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตของอาจารย์ปานเทพคุณหมอธวัชชัยคุณสนธินะครับทนายเดชาออกมาพูดบ้างผมก็ต้องเอามาลง นะครับให้ในเห็นว่าฝนตกแรงอยู่แล้ว นะครับแล้วตกแบบสูดแล้วก็เงียบไปนะแล้วก็ตกใหม่ นะครับมันตกแปลกๆไงไม่รู้ผมยังไม่ได้เก็บรถเลย ผมจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ <laughs> นะครับน่าจะเปียกเลยทีนี้ ไม่เป็นไร นะครับเอ้ายังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากช่องพี่เอกนักรบไม้กระดกนะครับแกก็ไลฟ์สดทุกวันช่วงนี้เห็นว่าตอโดนบล็อกไปนะครับผมโดนแบนกี่วันไม่รู้นะเห็นมาไลฟ์ทางช่องแดง นะครับช่อง YouTube นั่นแหละ นะครับ ส่วนผมก็ไลฟ์สดผมว่าผมอ่ะคือผมเป็นคนที่แบบพูดนานไม่ได้เสียงผมมันหมดแล้วมันเจ็บคอง่ายนะครับถ้าแบบไม่มีประเด็นแบบที่พูดเยอะๆผมก็ไม่ได้ไลฟ์ นะครับนานๆทีไลฟ์นะครับผมเอาฝากด้วยนะครับฝนตกแล้วผมไปเก็บรถก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ